กาบสตูดีชาวฟรีไฟทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง EP Zone นะครับวันนี้ผมฟอจะมาแจกการตั้งค่ายิงหัวรุ่น Oppo นะครับผมก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูการตั้งค่ากันเลยและนี่ก็คือการตันนะะ้งค่าที่ผมจะแจกงในะวันนี้นะครับทั่วไปผมจะปรับที่190นะครับผมกอง Red Dot 200 สชโคบ X2 หนสครับสโคบ X4 200สโคบสไนเปอร์140ปุ่มกล่องอิสระ170ไปดูการยิงหัวกันเลย Shout out to my brother okay. cool. Hey, hey, I got two damn phones. Call me Kevin Gates. Get these bands, lock them up, put them in a the race. Don't need no safe. We get all on our feelings change. Don't feel the same. No, I don't wanna feel. In the back of my cool. Shout out to my brother in the car I got two damn phones Call me Kevin Gates Get these bands like a mug Put them in a the race Don't need no safe We get dollar on our fence Change, don't feel the same, no ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งค่าที่ผมแจ้งในวันนี้นะครับลองเอาไปใช้ดูแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าผมหรือไม่ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด s u b s ไ r i b ์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พ,พี่น้องน้องชาวฟีไฟทุกคนตอนนี้แคน p ีพีอีสปอร์ตนะครับเปิดรับคนเข้าแคนแล้วถ้าคงตือสายอาตัวหรือยิงหัวแม่นๆ ที่นี่คือที่ของคุณถ้าใครสนใจพิมพ์ในคอมเมนต์ Comment ได้เลยนะครับพร้อมช่องทางติดต่อใครที่อยากหนึ่งหนึ่งกับผมไม่ว่าจะเป็นอัดตัวหรืออัดหัวหรือลงนั่งชิวๆสามารถพิมพ์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับพร้อมช่องทางติดต่อเดี๋ยวผมจะรีบติดต่อไปทันที